ฝากหน่อยครูสิงห์อ่าแม่ดาวมีอะไรจะทิ้งท้ายสำหรับอ่าบอ่าสองบ้านนี้
อ๋อ
เดี๋ยวกดอ่านก่อน
รักค่ะรักเหมือนเหมือนเดิมผูกพันเหมือนเดิมค่ะ
เออแล้วก็ไปมาหาสู่กันตลอดนั่นแหละ
แมนค่ะเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม
แต่ว่าเนื่องด้วยเราก็เจริญเติบโตไปมันอาจ
จ้าใช่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ค่ะ
เออเราอาจจะบ่ได้ไปหากันปานใด
ไม่ค่อยได้ไปแบบ ไปมาหาสู่กันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อน
อืม
นะคะต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่อย่างบ้านเสือก็ช้างเยอะบ้านเราก็รับผิดชอบหลายครอบครัวเนาะ
อืม
ค่ะก็ต่างคนต่างทำมาหากิน
ครับ อืม
ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นหาเสืออย่างเดียว <laughs> เสือแก้ปัญหาไม่ตกบ้านดาวอย่างเดียว
เออ
นะคะเราช่วยกันตลอดค่ะ
อ่า มีอะไรจะขอบคุณอ้าวบุญซาสึกเหรอมีอะไรจะขอบคุณอ่าครูครูสิงห์แล้วก็ที่เสือด้วยสำหรับท้ายคลิปนี้
อ่าก็ เขาเป็นทิศเออขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับน้องๆทั้งสองที่ช่วยสอน
ครับ ครับ
ครับ
อ่าทุกอย่างเลยให้ได้เรียนรู้ทุกอย่างเลย
ครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆถ้ามีปัญหายังก็สิเขาไปถามคือเก่าล่ะ
เออ
อืม
เป็นอย่างเจ้าคือประสั่งภาพเนี่ยจะหน่อย
ขอขอบคุณจากคือกัน
<laughs> เขาอ่า
เออ
นะครับขอบคุณถ้าต้องบอกถ้าต้องบอก
เพราะเราก็พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดแหละครับแต่ว่าอาจสิบ่ได้ไปมาหาสู่กันปานใดคือแต่ก่อนนะครับเออ
อ่า เฮาแต่ก่อนเนี่ยเฮาก็ต้องยอมรับว่า เนี่ยนะครับ นี่คือไฮไลท์ของเราเหมือนกัน
เออ
นะครับ เรารักน้องดาวอยู่กับน้องดาวมาตลอด
ครับ
ย้อนไปเมื่อสองสามปีที่แล้ว นี่นะครับเขาเลยนะครับเราก็รักเขานะครับ อยู่อ่ากับเขามาตลอด
อืม
นะครับสมัยแต่ก่อนแต่ช่วงนี้เรา
แมน
ต่าง
ใหญ่
ค่ะ
คน
แล้ว
แม่น
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
นะครับ
แย่แล้วแย่แล้ว
นะครับต่างต่างคนกับมีภารกิจเรื่องของเจ้าของ
แมนค่ะ
แมน
จริงๆครับการเลิกการเลิกจะไม่มีโมเมนต์ไปป่า
ไม่
แมนค่ะ
เออ
ไม่หมายถึงแต่ก่อน
ไปป่าไปยังไงก่อน
อ่าอ่า
แกแกเรียกเรียกเรามาถ่ายเนาะแล้วแกถ่าย
เออ
เออ
ไม่เป็น
อ่า
แมน
แต่พอแกถ่ายเป็นแล้วก็เป็นเอ่อหน้าที่แกในการ present น้องดาวเราก็ present น้องบัว
แมนค่ะแมนแมน
อืม
อ่า
แมน
ไปแต่ละ
โอเคครับผมสวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งดาวมงคลนะครับพลายบัวบานและชาวช้างทุกเชือกนะครับทุกช่องเลยนะครับวันนี้มานั่งพร้อมเพรียงกันครับ
ครับผม
มีอะไรกันเนาะครับ ก็เท้าความไปก่อนครับ ช่วงเย็นนะช่วงเย็น
อืม
น้องชายผมโทรไปหาครับเฮ้ยมีเหตุ เอ บี ซี ดี นะผมก็ตกใจเฮ้ยอะไรเนาะตกนะครับ น้องชายมีเรื่องอะไรเนาะอะไรอย่างนี้ครับตัวผมในฐานะที่เป็นนะครับ ผู้นำนะครับผู้นำนะครับขององค์กรของเราก็เลยถามเหตุการณ์นะครับ ถามข่าวนะที่เกิดขึ้นเอ๊ะเป็นยังไงบ้างเสี่ยก็เล่าให้ฟัง A B C D อย่างนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อเช้าที่ได้เผยแพร่เข้าไปเผยแพร่ออกไปครับ ปรากฏว่านะก็มีเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับเหตุการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นครับก็รู้สึก
ไม่สบายใจ
ครับต้องไม่สบายใจก็ต้องเอามามาพูดคุยกันครับเราก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับปรับความเข้าใจ
อ่า อืม อืม
นะครับ ให้กำลังใจกัน นะครับ ทั้ง นะครับตัวผมเองแล้วก็ตัวของช่อง น้องดาว
ของเราเองนะ
นะครับเราเองก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ เข้าใจกันนะครับเข้าใจกันนะครับเกิดเกิดมาแล้วเราก็ต้องแก้ไขนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราพูดคุยกันนะครับ ถ้าเรา มานะครับพูดคุยมาปฏิสัมพันธ์กันนะครับ มา ปรับความนะครับเข้าใจเข้าหากันนะครับ มันก็แก้ปัญหาได้ นะฮะเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นมาก็ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็มันผ่านไปนะครับ คุยกันเรียบร้อยนะครับผ่านไป ครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับ ช้างนะครับทุกเชือกทุกช่อง นะครับ ผมมองประโยชน์ของตัว ช้างนะครับ เป็นหลักนะครับ รักช้างนะครับให้ความสำคัญนะฮะติดตามนะครับ กดไลค์กด subscribe คอยเข้ามาพูดคุยนะครับ คอยเข้ามา สนับสนุน นะฮะน้องช้างทุกเชือกไม่ว่าจะเป็นบัวบานน้องดาวนะครับ เลิศรัก ช้าง ใหญ่ๆนะครับแซมสั้น นะครับหลายๆเชือกหลายๆช่องนะครับ รักช้างรักคนรักคนรักช้าง นะครับของตัว เรานะครับ ณที่นี้ด้วยแล้วก็ที่อื่นนะครับ เรารักกันนะครับเรารักกัน
ชาวช้างเรารักกันดี
รักกันนะครับ ช่วยเหลือกัน
รักกันดี
นะครับ ช่วยเหลือกันมีอะไรก็
ปรึกษากัน
ช่วยเหลือกันตลอด
มีอะไรก็ชวนกันไม่ต้องไปนี่อ่า
นะครับ ไปไหนมาไหนก็ให้ความสำคัญ นะฮะช่วยเหลืองานกันตลอด
มีอะไรก็บอกกัน
ครับผม
อ่า
นะฮะส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกก็ มันก็ ให้มันผ่านไปเนาะให้มันผ่านไปให้มัน อยู่
จบๆไป
อ่ะเป็น
เออ
เริ่มต้นใหม่
ความหลัง ครับเป็นความหลังเริ่มต้นใหม่ ผมให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจให้ อ่าแกมี power
อืม
นะครับทั้งลุงเลินทั้งป้าวอนให้ให้แกมี power ให้แกมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับรักกันดีครับผมรักกันดีบ่มีหยังพี่น้องมีหยังมีหยังกะ
ปรึกษากัน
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 ครับดีแล้วเราโทร
โทรมาหากัน
อาจ
มาหา
อาจสิบ่ได้
เราโทร
เออ
ออกสื่ออาจจะบ่ได้ออกสื่อแน่มีแต่หลัง
บ่
เออ
ไมค์ส่วนมากเนาะ
แมนแมน
เออ
เฮาก็บ่มีเวลาพอสิได้ไปไล่หากัน
แมน
แม่
ค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นหลังไมค์มากกว่านะคะ
แมน ครับ
ครับผม
ครับทิ้งท้ายก็ทิ้งท้ายเลยครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมองประโยชน์นะครับของตัวช้างเป็นหลัก
อ่า
นะฮะรักช้างนะครับรักช้างมาให้ความ สำคัญรักเขา นะครับเปรียบเสมือนครอบครัวคนหนึ่ง นะครับเปรียบเสมือนครอบครัวคนหนึ่งโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับผม
อืม
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฝากหน่อยครูสิงห์
เออ
อ่าแม่ดาวมีอะไรจะทิ้งท้ายสำหรับอ่าบอ่าสองบ้านนี้
อ๋อ
เดี๋ยวกดอ่านบอล
รักค่ะรักเหมือนเหมือนเดิมผูกพันเหมือนเดิมค่ะ
เออแล้วก็ไปมาหาสู่กันตลอดนั่นแหละ
แมนค่ะเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม
แต่ว่าเนื่องด้วยเราก็เจริญเติบโตไปมันอาจจะ
จ้าใช่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ค่ะ
เออเราอาจจะบ่ได้ไปหากันปานใด
ไม่ค่อยได้ไปแบบ ไปมาหาสู่กันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อน
อืม
นะคะต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่อย่างบ้านเสือก็ช้างเยอะบ้านเราก็รับผิดชอบหลายครอบครัวเนาะ
อืม
ค่ะก็ต่างคนต่างทำมาหากิน
ครับผม อืม
ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นหาเสืออย่างเดียว <laughs> เสือแก้ปัญหาไม่ตกบ้านดาวอย่างเดียว
เออ
นะคะเราช่วยกันตลอดค่ะ
อ่า มีอะไรจะขอบคุณอ้าวบุญซาสึกเหรอมีอะไรจะขอบคุณอ่าครูครูสิงห์แล้วก็ที่เสือด้วยสำหรับท้ายคลิปนี้
อ่าก็ เขาเป็นทิศเออขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับ
ครับผม
เออครับ
น้องๆทั้งสองที่ช่วยสอน
ครับ
อ่าทุกอย่างเลยให้ได้เรียนรู้ทุกอย่างเลย
ครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆถ้ามีปัญหายังไงสิเขาไปถามคือเก่าล่ะ
เออ
อืม
เป็นอย่างเจ้าคือประสั่งภาพเนี่ยจะหน่อย
ขอขอบคุณจากคือกัน
<laughs> เขาอ่า
นะครับขอบคุณถ้าต้องบอกถ้าต้องบอก
เพราะเราก็พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดแหละครับแต่ว่าอาจสิบ่ได้ไปมาหาสู่กันปานใดคือแต่ก่อนนะครับเออ
อ่า เฮาแต่ก่อนเนี่ยเฮาก็ต้องยอมรับว่า เนี่ยนะครับ นี่คือไฮไลท์ของเราเหมือนกัน
เออ
นะครับ เรารักน้องดาวอยู่กับน้องดาวมาตลอด
ครับ
ย้อนไปเมื่อสองสามปีที่แล้ว นี่นะครับเขาเลยนะครับ เราก็รักเขานะครับ อยู่ อ่ากับเขามาตลอด
อืม
นะครับสมัยแต่ก่อนแต่ช่วงนี้เรา
แมน
ต่าง
ใหญ่
ค่ะ
คน
แล้ว
แม่น
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
เนี่ยแล้วเนี่ยแล้ว
นะครับต่างต่างคนก็มีภารกิจเรื่องของเจ้าของ
แมนค่ะ
แมน
จริงๆครับการเลิกการเลิกจะไม่มีโมเมนต์ไปป่า
ไม่
แมนค่ะ
เออ
ไม่หมายถึงแต่ก่อน
ไปป่าไปยังก่อน
อ่าอ่า
แกแกเรียกเรียกเรามาถ่ายเนาะแล้วแกถ่าย
เออ
เออ
ไม่เป็น
อ่า
แมน
แต่พอแกถ่ายเป็นแล้วก็เป็นเอ่อหน้าที่แกในการ present น้องดาวเราก็
แมนค่ะแมนแมน
เออ
present น้องบัว
อ่
อืม
ไปตลอดมัน
แมนค่ะ
าครับผม
ก็ present หลายช่องใช่ไหมครับ
ค่ะต่างคน
อ่า
อ๋อเออ
ต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองต้องรับ
เอา
ครับผม
ผิดชอบ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครูสิงห์แล้วก็ทิเสือนะครับที่มาอธิบายนะครับ
เออ
เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ครับผม
โอเค
นะครับเอฟ
ครับครับ
ซี เข้าใจกันเนาะ
เข้าใจ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
ับ
ครับขอบคุณครับผม
ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ